โอ้โหมีแต่เรื่องของกูทั้งนั้นมึงพูดมาเนี่ย กูอยากเอาแล้ว สมมติว่าเราบอกว่ามาแจกเซ็ตทดลองค่ะ เซ็ตทดลองใครได้ประโยชน์ ใคร เราได้ประโยชน์ไม่เอาค่ะ ปฏิเสธอย่างทันควัน แต่ถ้าเราบอกว่า เอาเซ็ตล้างลำไส้ มาให้พี่เพื่อพี่จะได้ลำไส้สะอาดลำไส้พี่สะอาดขึ้น ห่างไกลจากมะเร็งมากขึ้น สุขภาพพี่ดีขึ้น ลำไส้พี่สะอาดขึ้น ผิวพี่เนียนขึ้นหนูเอาของฟรีมาให้พี่ถูกปะของฟรีปะมันฟรี หนูเอาของฟรีมาให้พี่เซ็ตทดลองฟรีดีท็อกลำไส้ลำไส้พี่จะสะอาด ผิวพี่จะดีขึ้น มีคำว่าพี่มีคำว่าคุณใส่เข้าไป ตัวนี้ จะทำให้ลำไส้คุณพี่สะอาดขึ้น หน้าท้องเบนลาบสุขภาพดีห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บบ้าบอคอแตกพิมพ์ไปดิบอกไปดิ แล้วพี่จะชอบทานง่ายอร่อยแล้วพี่ต้องติดใจแน่นอนเลยเขาฟังแบบโอ้โห ลำไส้กูก็สะอาดหน้าท้องกูก็แบนผิวกูก็ดีห่างไกลจากสิวโอ้โหมีแต่เรื่องของกูทั้งนั้นมึงพูดมาเนี่ย กูอยากเอาแล้ว ถูกปะ แต่ถ้าเราไปบอกว่าพี่เอาเซ็ตทดลองไหม ไม่เอา มันง่ายไปอะคำพูดที่ออกมาจากปากเราถูกปะ คุณต้องพูดไปด้วยว่าไอ้สิ่งนี้จะทำให้คุณพี่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นใส่เข้าไปสิ ถูกปะ ไปด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนมีมารยาท พูดไปเลย คุณต้องอยู่ในฐานะ ออกไปเจรจาออกไปคุยคุณไม่ได้ไปอยู่ในจุดที่แบบ โพสต์โง่ๆแล้วมีคนทักมานะ คุณไม่ได้มีผลลัพธ์เยอะอะไรขนาดนั้น คุณจะบ้าเหรอ คุณเป็นนักธุรกิจ คุณเพิ่งมา คุณจะต้องออกไปหาเขาเพราะว่าอะไรเพราะว่าผลลัพธ์คุณน้อย คุณเป็นนักขายมือใหม่ คุณจะไม่มีภาพความสำเร็จคุณจะมานั่งโพสต์บอสไม่มีใครทัก บ้าเหรอใครจะมาทักคุณ ก็ไม่ทักคุณหรอก อีดาวมาวันแรก ขอสมัครกับน้องดาวหน่อยได้ไหมคะคุณคิดว่ามันมีคนแบบนี้ไหม ไม่เอากูไม่แดกกูไม่สนใจสารพัดที่จะเจอ แต่พอวันนี้เราได้เดือนละ300,000น้องดาวเก่งจังเลย สุดยอดมากเลย อยากเป็นเหมือนน้องดาว ใครอยากเป็นเหมือนอีดาว2 เดือนแรกบ้าง ไม่มีหรอก ไม่มีใครอยากเป็นอีดาว2 เดือนแรก และก่อนทำดรอปลิสก็ไม่มีใครอยากเป็นเหมือนน้องดาว แต่พอเราเห็นมันชีวิตดีเราอยากเป็นเหมือนมัน นะอย่าไปคิดอย่างนั้น